ทีเด็ดเลย ชอบเครื่องในเขามาก
บอกเลยค่ะ ร้านนี้ต้องกด save จากแยกไฟแดงบางแสนนะคะ ขับมาที่ถนนหนองมนค่ะ ร้านเขาเนี่ยจะเลยสะพานลอยมานิดเดียว สังเกตทางม้าลายคนข้ามร้านเขาถึงเลยด้านซ้ายมือที่มีไฟสว่างๆชื่อร้านว่าเจ๊เตียงก๋วยจั๊บหมูกรอบ เป็นร้านดังนะคะ รับคนละครึ่ง ราคาดีงามทุกอย่าง หกสิบ เปิดทุกวันตั้งแต่
สิบเอ็ดโมงจ้ะ
อ่ะให้ดูก่อนน่ากินปะทีเด็ดของเขาอีกอย่างหนึ่งคือเครื่องในและน้ำซุปหอมพริกไทยสุดเข้มข้น
นี่ อันนี้จุกๆ เกาเหลาหมูกรอบเครื่องใน
ชามเกาเหลาเขาจะใส่ผักกาดดองมาด้วย ซึ่งมันเข้ากับน้ำซุปแล้วก็เครื่องในมากๆ ส่วนชามที่มัดใจมายาวนานหลายปีต้องยกให้ก๋วยจั๊บเขาเลยค่ะ กินมาตั้งแต่สมัยร้านคุณแม่เขาแถวบางทรายตรงหน้าค่ายอ่ะ เปิดมากว่า ห้าสิบ ปีแล้วนะคะ น้ำซุปเขาไม่เหมือนเจ้าไหนนะ มันจะมีความเผ็ดร้อนหอมของพริกไทย ถ้วยนี้จะเป็นเมนูไม่ลับที่อยากบอกต่อค่ะ กินแล้วเซอร์ไพรส์มาก หมี่คลุกซีอิ๊วโบราณ
หอมซีอิ๊วมากอันเนี้ย อร่อยอ่ะเขาปรุงมาแล้วอ่ะ
ตัวร้านที่หนองมนนะคะ เขาจะมีเตาหมูสะเต๊ะอยู่หน้าร้านใช่ปะกลิ่นมันหอมมากนี้สั่งมา สิบห้า ไม้นะคะ หนึ่งร้อย บาท น้ำจิ้มรสชาติดีหอมถั่วไม่ติดหวาน
อืม หมูนุ่มมาก
ที่ร้านเขามีเมนูข้าวขาหมูข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบด้วยนะคะ และถ้าติดใจความอร่อยของหมูกรอบเขามีขายแยกเหมือนกันสำหรับร้านเจ๊เตียงก๋วยจั๊บหมูกรอบหนองมนนะคะ คนท้องคนพิการมีบัตรทานฟรีหนึ่งเมนู มาชิมความอร่อยระดับตำนานได้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึง สามทุ่ม บอกเลยนะใครมาหนองมนไม่ควรพลาดเจ๊เตียงก๋วยจั๊บหมูกรอบจ้า